เสียงเล่าจากเงามืด
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับข่าวเที่ยงวันจันทร์ทันทุกเรื่อง เช่นเคยนะครับกับผมเตชิต is coming ครับเวลานี้เรื่องที่ร้อนแรงที่สุดคงไม่พ้นเรื่องการจับกุมผู้มีอิทธิพลที่พัวพันกับคดียาเสพติดและการจ้างวานฆ่าอย่างผู้ใหญ่สอนนะครับหรือเสี่ยศรสิบทิศนั่นเองนะครับผู้ใหญ่บ้านจากอำเภอบ้านพลไผ่จังหวัดขจรบุรีนะครับล่าสุดผู้ต้องหาได้ถูกจับกุมแล้วและถูกควบคุมตัวไปที่เรือนจำพิเศษขจรบุรีเพื่อกักขังรอการพิจารณาคดีในชั้นศาลต่อไปโดยในเบื้องต้นผู้ต้องหาได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยมีนายตำรวจชั้นสูงหลายท่านให้การว่าผู้ต้องหาคนนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลหลายนายทำให้ต้องมีการจับตาดูและเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ผู้ต้องหาหมายเลข ศูนย์สองสองศูนย์สอง นายไกรสร โคตรอิทธิกจร เสียงเรียกตัวผู้ต้องหาเพื่อพาเข้าสู่ห้องขังในเรือนจำพิเศษขจรบุรีดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงเดินช้าๆของนายสอน ผู้ต้องหาคนดังเจ้าของคดีอุกฉกรรจ์มากมาย ทั้งที่ในความจริงแล้ว เขาอาจจะไม่ต้องมาอยู่ที่นี่เลยด้วยซ้ำ เพราะทุกอย่างที่เขาได้ลงมือทำนั้น เขาไม่เคยต้องลงมือเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว ด้วยอำนาจเงิน และบารมีจากการกุมความลับอันดำมืดของผู้อื่น ทำให้ข้าราชการหลายคน ผู้ที่มีชนักติดหลัง ต่างเกรงกลัว และต้องมาคอยดูแลเขาอยู่เสมอ หากแต่ว่าในครั้งนี้ ลูกน้องของเขาดันพลั้งมือทำเรื่องที่ใหญ่มากจนต้องใช้เวลาเคลียร์นานกว่าเดิม การมามอบตัวในคุก จนกว่าทุกอย่างจะซาลง ดูเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดในเวลานี้แล้ว ผู้ต้องหาเดินหน้าด้วยครับ หมวดพินโย หรือหมวดคุ้ง นายตำรวจวัยกลางคน กำลังเร่งรัดให้ผู้ใหญ่สอนเดินตรงเข้าสู่จุดตรวจร่างกาย
มึงว่าอย่างไงนะ เมื่อกี้มึงสั่งกูเหรอ
เดินไปประจำที่จุดตรวจด้วยครับ หมวดคุ้งยังทำหน้าที่ของตนต่อ บวกกับการเดินมาใช้มือดันที่หลังผู้ต้องหาช้า
อย่ามาแตะกู
ๆ ผู้ใหญ่สอนสะบัดตัวอย่างแรง กระแทกมือของเขาจนกระเด็น
มึงไม่รู้ใช่ไหมว่ากูเป็นใคร เป็นแค่ตำรวจชั้นผู้น้อย เสือกมาสั่งกูเหรอ ทุย แน่นักเหรอ อีกไม่กี่วันถ้ากูออกไปได้นะ มึงโดนแน่
ผมแค่ทำตามหน้าที่ครับ
หน้าที่ของมึงคือดูแลกูให้ดีกว่านี้ ก่อนที่มึง มึง และมึง จะซวยกันหมด เข้าใจไหม
ผู้ใหญ่สอนตะคอกใส่ตำรวจผู้ดูแล ดาบณรงค์กำหมัดแน่นสะกดอารมณ์ไว้ในใจอย่างเหลืออด เขารู้ดีว่านายคนนี้มีเส้นสายมากมายขนาดไหน แต่ตรงข้ามกับหมวดคุ้ง ผู้ซึ่งอยู่ๆก็ยิ้มอ่อนๆที่มุมปาก ก่อนจะพูดออกมาอย่างใจเย็น ครับท่าน ขออภัยอย่างสูงครับทางผมลืมตัวไปหน่อยแต่ยังไงก็ขอเชิญท่านตรวจร่างกายก่อนนะครับ เราจำเป็นต้องทำตามขั้นตอนจริงๆ จากนั้น จะขอเชิญท่านไปพื้นที่พิเศษที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้ครับ
เออ ดี แค่นี้แหละ
นายสอนเดินไปที่จุดตรวจร่างกาย ผ่านกลุ่มผู้ต้องขังที่รายล้อมอยู่อย่างองอาจ ในวงการผู้ทำผิดกฎหมาย ไม่มีใคร ไม่เคยได้ยินชื่อนายสอนคนนี้แน่นอน และทุกคนคงทราบดีในใจว่า นายคนนี้ แม้จะติดคุกก็คงติดอีกไม่นาน
สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ
เสียสอนช่วยผมด้วยเสียเสียช่วยด้วยครับเสียช่วยด้วยช่วยด้วย
สวัสดีครับเสีย สวัสดีครับเสีย
นายสอนเดินผ่านห้องขังห้องแล้วห้องเล่า แต่ก็ยังไม่ถึงห้องขังของเขาสักที เขาแสดงสีหน้าสงสัย และถามดาบณรงค์นายตำรวจผู้ควบคุมตัว
จะพาไปไหน ทำไมไม่ถึงสักที
หมวดพิญโยสั่งไว้ ให้รับรองท่านอย่างดีครับ จะให้มาปะปนกับนักโทษชั้นเลวพวกนี้ไม่ได้ นายสอนยิ้มอย่างพอใจ เดินตรงอาจอาจเชิดหน้าออกไปจากแดนแรกอย่างว่าง่าย เกือบสิบนาทีก่อนจะเดินเข้าสู่แดนหลังสุด ซึ่งเป็นอาคารที่แยกเดี่ยวเป็นอาคารปูนรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ไร้ซึ่งหน้าต่างด้วยซ้ำ ภายในเป็นปูนเปลือยทั้งหมด เปิดเข้าไปสู่โถงห้องขัง เป็นห้องขังขนาบสองข้างทาง เปิดกว้างด้วยลานโล่งตรงกลาง มีห้องขังทั้งหมดสองชั้น ชั้นสองเป็นระเบียง โดยส่วนใหญ่เป็นห้องเปล่าๆ จะมีเพียงบางห้องเท่านั้น ที่พอมีข้าวของเครื่องใช้หลงเหลืออยู่บ้าง แต่ก็ไม่เห็นผู้ต้องหาคนไหน อาศัยอยู่ภายในห้องนั้นอยู่ดี ดาบณรงค์พานายสอนเดินเข้ามายังห้องขังชั้นสอง ซึ่งข้างๆห้องของเขา เป็นห้องที่มีข้าวของเครื่องใช้วางอยู่เต็มห้องเช่นกัน แต่ต่างกันจากห้องอื่นตรงที่ ในห้องนี้ มีนักโทษชายอีกคนหนึ่ง กำลังนั่งกอดเข่า มองตามเขาอยู่จากด้านใน เชิญท่านในนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีอาหารมาส่งให้ครับ ดาบณรงค์พูดขึ้น ก่อนจะปิดประตูห้องขัง เพื่อให้ผู้ต้องหากิตติมศักดิ์ได้ใช้เวลาส่วนตัวด้านใน ทันทีที่ดามรงออกไปจากโซนห้องขัง บรรยากาศภายในก็พลันเปลี่ยนไป อากาศที่เดิมเปียกอับชื้น เกิดเย็นลงจนน่าขนลุก ควันแปลกๆคล้ายๆกับหมอกจางๆ ค่อยๆลอยคลุ้งไปทั่ว ไฟจากหลอดไฟยุคเก่า ส่งแสงสีส้ม ส่องสว่างแค่เพียงด้านในห้องของสอนเท่านั้น แดนห้องขังแห่งนี้ จากเดิมที่ไม่มีหน้าต่างให้มองเห็นแสงจากด้านนอกอยู่แล้ว พอกลับเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก็ยิ่งทำให้เวลานี้ บรรยากาศยิ่งมืดลงมากกว่าเดิม ความมืด ความเงียบ ลายล้อมจนทุกอย่างแลดูน่าวังเวง และนั่นทำให้เขาเกิดรู้สึกอยากจะหาเพื่อนคุยขึ้นมา
ลง ลง
สอนเรียกเพื่อนผู้ต้องขังห้องข้างๆ ผ่านกำแพงอิฐที่กั้นห้องของเขาอยู่ ไม่มีการตอบกลับเป็นถ้อยคำกลับมา มีเพียงเสียงกระแอมไอดังออกมา ให้รู้ว่ามีคนอยู่ในห้องขังข้างๆเท่านั้น
ลง เข้ามาในห้องนี้ข้อหาอะไร
ฆ่าคนตาย
โอ้ ฆ่ามาเยอะไหมล่ะ อยู่ซุ้มไหน
เจ๊กฮง ไม่เคยนับว่าเท่าไร
เจ๊กฮง ไม่เห็นคุ้นเลย แต่ถ้าจะจัดมาเยอะนะ ถ้าผมช่วยลุงออกไปได้ ลุงมาทำงานให้ผมไหมล่ะ
ลุงห้องข้างๆไม่ตอบอะไร ได้แต่หัวเราะเบาๆในลำคออย่างน่าขนลุก สอนกรอกตามองบนเบาๆ เขาไม่ได้ตั้งใจจะชวนอะไรจริงจัง ที่คุยทั้งหมด คือการแก้เหงาเท่านั้น เขาลุกไปล้างมือที่อ่างด้านในห้องขังด้วยความว่าง ก่อนที่อยู่ๆ จะมีเสียงชวนคุยดังขึ้นมาจากห้องข้างๆเป็นครั้งแรกว่า
ถ้ารอดออกไปได้ ก็อย่าลืมที่พูดไว้ล่ะ
สิ้นเสียงพูด มือซีดๆเหี่ยวๆของชายปริศนา จากห้องขังด้านข้าง ก็ยื่นกระดาษลอดมา มันถูกยื่นมาถึงด้านหน้าของห้องขังของเขา ส่งตรงมาวางไว้ที่พื้น สอนหลังจากล้างหน้าเสร็จ ก็เดินไปหยิบมันมาดู
กระดาษอะไรลุง
ไร้เสียงตอบกลับจากห้องข้างๆแม้เขาจะพยายามถามและเรียกอยู่นาน แต่ก็ยังคงเงียบ ราวกับว่าไม่เคยมีใครอยู่ห้องข้างๆมาก่อน ความเงียบเริ่มเข้าปกคลุมพื้นที่อีกครั้ง ด้วยความว่าง สอนเปิดกระดาษจากชายแปลกหน้าขึ้นมาอ่านข้อความด้านใน กฎในการมีชีวิตรอดในแดนสิบสาม กฎข้อที่หนึ่ง อย่าพยายามหนีออกจากที่นี่ด้วยตัวเอง หากไม่ได้รับการพาตัวออกไปด้านนอกโดยเจ้าหน้าที่ กฎข้อที่สอง ทุกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณออดดัง ให้เดินเข้าไปด้านในสุดของห้องขัง และยืนหันหน้าเข้ากำแพง จนกว่าสัญญาณออดนั้นจะดังขึ้นอีกครั้ง โดยไม่ต้องอยากรู้หรือพยายามจะรู้ว่า เจ้าหน้าที่ เข้ามาทำอะไรด้านใน หากฝ่าฝืน จะมีบทลงโทษทันที กฎข้อที่สาม เข้านอนก่อนสามทุ่ม และพยายามนอนให้หลับก่อนสี่ทุ่ม โดยอย่าลืมใส่เอียร์ปลั๊ก หรือที่อุดหูก่อนนอนทุกครั้ง เพื่อป้องกันเสียงรบกวน หากตื่นมากลางดึก และพบเจอกับอะไรที่ไม่คาดฝัน ทางเรือนจำจะไม่ขอรับผิดชอบทุกกรณี กฎข้อที่สี่ ที่นี่ ไม่มีผู้คุมหญิง ห้ามกระทำการใดๆ อันเป็นกิจกรรมทางเพศเป็นอันขาด ไม่ว่าจะกับตัวเอง หรือกับสิ่งของ กฎข้อที่ห้า ระหว่างเวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม หากยังไม่หลับ อาจจะได้พบกับชายผิวคล้ำ มีรอยสักรูปงูเลื้อยอยู่ที่ท่อนแขน เดินมาเคาะลูกกรงทีละห้อง หากเขารู้ว่าคุณกำลังตื่นอยู่ เขาจะยื่นสิ่งของบางอย่างให้คุณ ให้ตอบกลับเขาไปว่า มีแล้ว โดยไม่ต้องสบตา ก้มหน้าไว้อย่างนั้น จนกว่ามันจะเดินจากไป กฎข้อที่หก หากพบว่าประตูห้องขังเปิดออกเองในเวลากลางคืน อย่าเดินออกไปเด็ดขาด และขอแนะนำว่าให้ยืนอยู่ห่างๆประตูไว้จะดีที่สุด กฎข้อที่เจ็ด ในกรณีหลังสี่ทุ่ม แล้วยังไม่หลับ หวังว่าคุณจะใจแข็งพอ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นหลังจากนี้ มันจะเป็นภาพความทรงจำ ที่จะติดตาคุณไปตลอดชีวิต หากคุณทนไม่ได้ ที่ใต้หมอนของคุณมีมีดอยู่หนึ่งเล่ม ใช่แล้ว ที่นี่เรายอมให้คุณใช้มีดในคุกได้ แต่ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะเอามันไว้ทำร้ายใคร บางที คุณอาจจะอยากใช้มัน เมื่อทุกอย่างมันเลวร้ายซะจนคุณไม่อยากมีชีวิตอยู่ กฎข้อที่แปด หากพบว่าห้องขังฝั่งตรงข้าม ห้องใดก็ตาม กำลังทำพฤติกรรมแปลกๆขอให้อย่าตกใจ และทำเป็นมองไม่เห็นไว้ซะ และไม่ต้องส่งเสียงหรือขอความช่วยเหลือใดๆจากใครทั้งสิ้น กฎข้อที่เก้า หมั่นสังเกตยันรูปยักษ์ ที่อยู่หน้าประตูกรงขังให้ดี อย่าให้มันหลุดออกมาเด็ดขาด มันเป็นสิ่งเดียว ที่ทำให้คุณยังอยู่รอดต่อไปได้
เล่นเหี้ยอะไรวะไอ้แกเพื่อนเล่นเหรอ
สอนตะโกนด่าชายปริศนาข้างห้องอย่างหัวเสีย ก่อนจะเขย่ากรงด้วยความโมโห แต่แล้วก็ไม่มีการตอบรับใดๆจากห้องข้างๆเขาโวยวายอยู่คนเดียวอย่างนั้นพักใหญ่ จนกระทั่งเริ่มรู้สึกเหนื่อย และหิว ซึ่งในเวลานั้นเอง เสียงออดก็ดังก้องไปทั่วทั้งห้องขัง ตามมาด้วยเสียงเปิดประตูใหญ่จากชั้นล่าง ซึ่งเขาสามารถมองเห็นได้จากระเบียงชั้นสอง เจ้าหน้าที่สองคน กำลังเดินเข้ามาหาจากด้านหน้า พร้อมกับรถเข็นอาหาร เขาเดินวางถาดอาหารเล็กๆไปตามห้องต่างๆทีละถาด ทีละถาด ผลัดมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงหน้าห้องสอน ขออภัยที่ให้รอนานนะครับท่าน นายตำรวจนายหนึ่งกล่าวพร้อมกับหยิบถาดอาหารที่มีขนาดใหญ่กว่าห้องอื่นเป็นพิเศษ ออกมาวางให้ นายสอนยิ้มอย่างพอใจ กับการได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ก่อนที่นายตำรวจผู้นั้นจะเดินหายลับออกไป สอนนั่งกินข้าวอย่างสบายอารมณ์ แต่ก็เป็นอีกครั้ง ที่หมอกควันปริศนา เริ่มลอยมากขึ้นเรื่อยๆและลอยเข้ามาปกคลุมด้านในของโถงห้องขัง หากแต่ว่าคราวนี้ บรรยากาศมันแตกต่างออกไป ดูเหมือนว่า ผู้คนในห้องขังต่างๆเริ่มที่จะกลับมาแล้ว สังเกตได้จากเงาลางๆในแต่ละห้องขัง ที่สะท้อนกับแสงไฟสลัวๆผ่านหมอก เขามองเห็นได้จากตรงห้องของเขา ซึ่งนั่น ก็ทำให้เขาคลายใจลงมากขึ้น อย่างน้อยๆ ที่มืดๆน่ากลัวแบบนี้ เขาก็ไม่ได้อยู่ลำพังคนเดียวแล้ว นึกอย่างนั้น เขาก็ตัดสินใจที่จะนอนพักงีบเอาแรงสักหน่อย หลังจากที่ได้ทานอาหารจนเสร็จ อีกเพียงสามวันเท่านั้น ก็จะถึงกำหนด ที่ทนายประจำตัวของเขาจะต้องมาประกันตัวออกไปสู้คดี และรอบนี้ ก็คงจะชนะใสๆอีกตามเคย เสียงเคาะลูกกรงเหล็กดังขึ้นกลางดึก นายสอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างสลึมสลือ ตามองค้อนไปยังเจ้าของเสียงผู้มาเยือน
ขอทำไมวะ คนจะหลับจะนอน
นายสอนบ่นออกมาโดยที่สายตายังมองเห็นภาพตรงหน้าไม่ชัดเจน แต่เมื่อขยี้ตาเล็กน้อย ก็ได้พบว่า ผู้มาเยือนคนนี้ เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ ผิวสีคล้ำจนเกือบดำสนิท ที่แขน มีรอยสักรูปงูสองตัว พันรัดกันอยู่ ชายคนนั้นกำลังยื่นสิ่งของบางอย่างให้กับเขา มันคือเชือกเส้นสีแดงม้วนหนึ่ง นายสอนเริ่มรู้สึกแปลกๆที่มีคนออกมาเดินเพ่นพ่านข้างนอกแบบนี้ แถมยังยื่นของ ที่เอามาทำเป็นอาวุธได้ให้กับเขาอีก เขายื่นมือไปรับเชือกมาถือไว้ ซึ่งในตอนนั้นเอง ชายแปลกหน้า ก็หันมายิ้มแปลกๆให้กับเขา โดยรูปปากที่กว้างผิดปกติ และสายตาที่ดูเหมือนจะขาวโพลน จนแทบมองไม่เห็นลูกตาสีดำปนอยู่เลย
เดี๋ยวทำด้วยกันนะ
ชายแปลกหน้าพูดออกมา ก่อนจะเดินไปที่ห้องขังถัดไปช้าๆทั้งๆที่ใบหน้าของชายคนนั้น ยังคงหันมามองที่สอนตลอดเวลา ยิ่งเดินห่างออกไป ลำคอของเขาก็เริ่มบิดเบี้ยวมากขึ้น จนกระทั่งคอเริ่มบิดกลับมาด้านหลัง สอนขยี้ตาตัวเองแรงๆอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้ตาฝาด แต่เมื่อขยี้เสร็จ เขาก็ไม่พบชายคนนั้นซะแล้ว เวลาล่วงเลยมาในยามค่ำคืน สอนเอามือเขี่ยข้าวในถาด หลังจากที่กินไม่หมดเพราะรสชาติไม่ถูกปากอย่างที่เคยกินอยู่ทุกวัน นี่มันไม่ให้เกียรติกันชัดๆในรอบต่อไปที่ไอ้ตำรวจคนนั้นขึ้นมา จะต้องต่อว่ากันสักหน่อย และในเวลานั้นเองเสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้น แม้จะกำหนดทิศทางไม่ได้แล้วว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่ทว่าเสียงสวดนั้น มันก็ช่างเย็นเยือกจับใจ มันแตกต่างจากเสียงสวดที่เคยได้ยินตามวัดอย่างชัดเจน ไฟในห้องขังทุกๆห้อง กระพริบพร้อมๆกันอย่างไม่ทราบสาเหตุ หมอกควันปริศนาเริ่มรงหนาขึ้นเรื่อยๆสอนเดินมาที่ลูกกรงหน้าห้องขังเพื่อสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าในเวลานี้ มีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้น โดยไม่มีใครสามารถมาช่วยเขาได้ทัน มันคงจะแย่แน่ เสียงเก้าอี้ล้มดังขึ้นจากห้องฝั่งตรงข้ามของนายสอน ระคนกับเสียงร้องโหยหวนทรมานจากใครก็ไม่รู้ เขารีบหันหน้าไปมองเสียงเก้าอี้ล้มเป็นอย่างแรก ก่อนจะพบว่า นักโทษชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ห้องนั้น กำลังห้อยตัวลงมาจากซีลูกกรงห้องขัง โดยผูกคอของตัวเอง ไว้ด้วยเชือกสีแดงแบบที่เขาเพิ่งจะได้รับมา เข้ากับลูกกรงด้านบน ชายคนนั้นเหยียดตัวทิ้งขาลงมาด้านล่าง ดิ้นกระตุกตัวอย่างทรมาน ลูกตาและลิ้นถลนออกมาจากหน้าด้วยแรงรัดของเชือก ตามมาด้วยเสียงเก้าอี้ล้มอีกจำนวนมาก ที่ดังขึ้นเรื่อยๆมาจากห้องอื่นๆ ทุกๆห้องต่างเต็มไปด้วยชายที่กำลังห้อยตัวผูกคอตายและดิ้นทุรนทุรายพร้อมๆกัน นายสอนตกใจกลัวสุดขีด มือไม้สั่น และตัวเย็นเฉียบ นาทีนี้เขาแทบจะลืมหายใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า และในเวลานั้นเอง เสียงบางอย่าง ก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังของเขา มันคือเสียงของเชือกที่แกว่งไปมา เขาหันหน้าไปมองสิ่งที่กำลังแกว่งอยู่ด้านหลังของเขาช้าๆมันคือร่างของใครบางคน กำลังห้อยตัวลงมาด้วยเชือกสีแดงที่ผูกที่คอ และหันหลังให้กับเขาณวินาทีนั้น เจ้าของร่าง ค่อยๆหมุนมาทางเขาช้าๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่กว้างผิดปกติฉีกถึงใบหู
ทำด้วยกันสิ
เสียงนั้นเอ่ยกับเขาทั้งรอยยิ้ม ศรร้องตะโกนอย่างขาดสติ จับลูกกรงและกระชากเพื่อเขย่าประตูแรงๆ หวังในใจให้มันเปิดออกทันที หรือมีใครสักคนมาเปิดมันออกให้กับเขา ไม่ทันได้สังเกต แผ่นยันสีแดงที่ติดอยู่หน้าประตูลูกกรงก็ได้ร่วงหล่นออกมาในระหว่างที่เขากำลังเขย่า และอยู่ๆ ประตูลูกกรงนั้น ก็เปิดออกอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ทันได้คิดอะไร นายศรพุ่งตัวออกจากห้องกรงแทบจะในทันที ไม่แม้แต่จะนึกถึงกฎอะไรที่เคยได้อ่านไปก่อนหน้านี้ทั้งสิ้น ทันใดนั้นเอง ร่างที่ห้อยคออยู่ในแต่ละห้อง ก็พลันหลุดจากเชือกและหล่นลงมากองกับพื้น พร้อมกับประตูกรงขังของทุกๆห้อง ก็เปิดออกพร้อมๆกัน ศพจำนวนนับไม่ถ้วนที่ผูกคอตาย ค่อยๆคลานออกมาจากห้องขังของตัวเองช้าๆและตรงมายังที่ที่ศรอยู่ ศรขาอ่อนจนยืนไม่ไหว ได้แต่ตะเกียกตะกายกับพื้นลากตัวเองไปยังประตูทางออกอย่างทุลักทุเล ทุกๆที่ที่เขาลากตัวผ่าน เริ่มปรากฏให้เห็นความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆห้องขัง นอกจากห้องของเขาแล้ว มีศพห่อผ้าสีขาว วางนอนอยู่บนเตียงเกือบทุกห้อง ถาดอาหารที่เจ้าหน้าที่นำมาวางไว้ที่ห้องอื่นๆคือถาดของไหว้ผี ซึ่งเป็นขนมไทยถาดเล็กและหมูสามชั้น ปักธูปหนึ่งดอก และนั่นหมายความว่า ในโถงห้องขังนี้ มีเพียงเขาเพียงห้องเดียวเท่านั้น ที่ยังเป็นคนอยู่ เสียงสวดมนต์ปริศนา ยังคงดังก้องไปทั่ว ผีหาจากทุกๆห้องพยายามคลืบคลานตรงมายังตัวของเขาอย่างน่าขนลุก ทั้งปีนระเบียงขึ้นมา ไต่ตามเพดาน คลานมากับพื้น ศรเมื่อพอจะตั้งสติได้ ก็พยายามพยุงร่างของตนให้ลุกขึ้นโดยไว ตรงไปยังประตูทางออกโถงใหญ่ แต่ในขณะนั้นเอง เขากลับถูกมือเย็นๆ คว้าข้อเท้าของเขาไว้
จะทิ้งผมไปแล้วเหรอเสี่ย จะทิ้งผมอีกแล้วเหรอเสี่ย
หน้าเละๆของผีชายฉกรรจ์คนหนึ่ง เงยหน้าขึ้นมาสบตากับเขา จากบนพื้น ไอ้เป๋ อดีตลูกน้องมือปืนของเขาที่โดนตำรวจยิงตายนั่นเอง
ไอ้เป๋ปล่อยกูเดี๋ยวกูทำบุญไปให้
เมียผมกับแม่ผมเหรอเสี่ย เสี่ยบอกจะดูแลอย่างดีไง
เดี๋ยวกูจัดการให้ปล่อยกูไอ้เป๋ปล่อย
เป๋คลานเกาะลำตัวนายสอน ขึ้นมาบีบคอด้วยมือทั้งสองข้าง มันบีบเต็มแรง หมายจะเอาชีวิตอดีตนายจ้างผู้ชั่วร้าย เสี่ยศรเริ่มหายใจลำบาก เสียงทรมานที่ลอดลำคอออกมา บอกให้รู้ว่า เขากำลังจะหมดสติในไม่ช้า ระหว่างนั้น เสียงใครบางคน กำลังก้าวเท้าเข้ามาหาเขาไกลๆจากด้านหลัง พร้อมกันกับที่ผีไอ้เป๋ ค่อยๆปล่อยมือจากคอของนายสอนอย่างว่าง่าย <laughs> เสียงหัวเราะอันคุ้นเคยดังขึ้น บริการพิเศษ จากไอ้พวกที่ผมเลี้ยงไว้เป็นยังไงบ้างครับท่าน ท่าทางมันจะดูแลท่านเป็นอย่างดีเลยนะครับ เสียงจากนายตำรวจผู้มาเยือนดังขึ้น หมวดพินโยหรือหมวดคุ้งนั่นเอง ทายาทหมอผีชื่อดังแถบภาคเหนือ เขาเป็นผู้สะกดวิญญาณของเหล่าโจรเดนมนุษย์พวกนี้ไว้ในที่แห่งนี้
นี่มึง
นายสอนกำลังตกตะลึง กับนายตำรวจยศต่ำที่กำลังมองเขาด้วยท่าทีเหยียดหยาม สำหรับไอ้โจรพวกนี้ เมื่อก่อนมึงอาจจะเคยเป็นราชาของมัน แต่ในตอนนี้ เมื่อมันตาย กู คือ ราชา และมึงต้องอยู่ที่นี่ กับมัน ตลอดไป ว่าแล้ว หมวดคุ้งก็ลากคอเขากลับเข้าไปในห้องขังเดิม ปิดประตูและยันสีแดงทิ้งไว้เช่นเดิมอีกครั้ง หวังว่ามึงจะมีความสุขที่นี่นะ ระวังยันนี้หลุดออกมาล่ะ มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้มึงยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ แล้วก็ขอเตือนว่า อย่าคิดสั้น ไม่ต้องรีบตาย เพราะถ้ามึงตายเมื่อไหร่ มึง ได้กลายเป็นของเล่นกูแน่ กล่าวจบ หมวดพินโยก็เดินจากไปอย่างผู้มีชัย ทิ้งไว้เพียงเงาดำที่รายล้อมห้องขังของนายสอน และวังวนแห่งความน่ากลัว ที่กัดกินเขาต่อไป